ยังไงแขกไม่มีไม่เป็นไรขอให้จบครับพี่น้องครับ พูดกับผมไม่เกิน5 นาทีพูดจบเสร็จว่าเงินมาโซ่เส้นให้นายสุเทพเทือกสุบรรณเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้พี่น้องครับอย่าไปเชื่อใคร อย่าไปใส่ใจใคร เราต้องช่วยกันรักชาติรักแผ่นดินในร่วงทำคุณนำความดีมาตลอดแต่พวกเปรตนี่มันยำยีทุกวันเลยพี่น้อง นายธาริตเพ็งดิษฐ์ยังไม่เคยจับไอ้พวกลงเจ้าที่พี่น้องครับ แต่พี่น้องไม่ต้องห่วงนะ สมัยคุณสุเทพเทือกสุบรรณนี่ครับ เป็นรองนายกนี่ครับตอนนั้นเราเป็นรองนายกฝ่ายความมั่นคงนายธาริตมาประจบประแจงประจบโซ่โพเขียนชาติหมดว่ามีการลงเจ้าจริงชื่อนายโน่นนายนี่สุดท้ายพอเราแพ้พลิกเปลี่ยนปุ๊บมันบอกว่าลงเจ้ายังไม่มีคนชุดดำก็ยังไม่มีครับ แล้วผมบอกพี่น้องต่อ ที่ราชดำเนินกำนันสุเทพต่อและทิ้งเวทีไปแล้วแต่ไอ้พวกเปรตเสื้อแดงนั้นมันจะใส่เสื้อขาวมาจุดเทียนกันเวทีราชดำเนินคปท.กลับมาทำงานแล้วพี่น้องครับ กองทัพธรรมกลับมาอยู่ราชดำเนินแล้วนะครับ เพราะไม่งั้นไอ้พวกเสื้อแดงใส่เสื้อขาวที่มาบักเทียนอยู่ในบ้าน